สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเข้าอยู่ที่เกม Scary Teacher 3D นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ chapter ที่ 1 อยู่นะคะ แล้วก็มาถึงตอน The TV Will เลื่อนนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าให้เราสร้างความเสียหายให้กับทีวีของคุณครูนะคะ เพื่อว่าคุณครูจะได้พลาด รายการโปรดเป็นหนังสยองนะคะ เกี่ยวกับหนังสยองอะไรประมาณนี้ค่ะ คือตอนนี้เสียงเราปรับดังไปเดี๋ยวเราลดลงนิดนึง ตอนนี้เขาก็บอกว่าให้เราหาอุปกรณ์ ที่สร้างความเสียหายให้กับทีวีนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูกันนะคะว่า มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ตอนนี้คุณครูไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก่อน
No one can sing better than I.
คุณครูนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่เราไม่สนใจ เราต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนอันดับแรก อ้าวคุณครูขึ้นข้างบน จริงๆด่านนี้ยังไม่ถือว่ายากเลยค่ะ ยังชิวๆอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาค้อนไปด้วย เดี๋ยวถอยหลังดีๆกัน โอเค ครูอยู่ไหนเนี่ย อยู่ข้างบน เดี๋ยวเราไปเลย ครูไม่อยู่ละ เอา คุณครูจะมาแล้วเดี๋ยว ว้าย ครูมาแล้ว ครูจะมาห้องทีวีปะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเราไปวางกับดักคุณครูก่อน ช่วงเวลาคุณครูเข้าห้อง โอเค คุณครูยังอยู่ข้างบนอยู่ ไม่สนใจเลย ถ้าคนมาขโมยของนี่ชิวๆเลยเนี่ย ทุบมันเลย นี่แหละ ตอนนี้เขาบอกว่าให้เรารีบออก รีบหนีไปเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูมาแล้วเราก็จะ เดี๋ยวคุณครูจับลงโทษ เดี๋ยวนะ ตอนนี้คุณครูกำลังลงมาใช่ไหม เราก็จะ เดี๋ยวอะไร เอ้ย แกล้งคุณครูก่อน คุณครูจะมาที่ไหนเนี่ย เราจะแอบดูคุณครูตรงนี้แหละนะ เอ้ย มายัง มายัง นั่นไง เนี่ย ไม่รู้ว่าใครเวลาเล่นเกมแบบเนี้ย เคยไหม มันจะมีช่วงที่แบบว่า คุณครูชอบอยู่ดีก็หยุดอะ เราต้องเข้าไปใกล้ๆคุณครู เวลาหยุดอย่างนี้นะ มีแค่ทางเดียวคือ ต้องเข้าไปใกล้ๆ หรือไม่ก็กดกิ่ง อ้าย นั่นไง
Make sure you'll never bother me again.
มาแล้ว มาแล้ว แอบดูเลย
No! What happened to my TV? My favorite show was about to start.
ภารกิจนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณครูร้องไห้ไปเรียบร้อยเลย เสียใจที่ไม่ได้ดูรายการโปรด แค่นี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ใครอยากเล่นก็ลองโหลดเข้ามาได้เลยนะคะ บ๊ายบาย